ต้นตาลนับร้อยแห่งนี้กำลังรอที่จะทำหน้าที่ของมัน ไม่ต่างอะไรจากเจ้าของที่กำลังรอที่จะทำหน้าที่ของเขาเช่นกัน ทุกๆวันชาวบ้านตำบลป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา จะตื่นตั้งแต่ตอนเช้าเพื่อสืบต่ออาชีพซึ่งเป็นมรดกของบรรพบุรุษ
รุ่นปู่รุ่นย่านู้ก็เริ่ม ขึ้นตาลเป็น ไม่จ่ายห้าสิบปีได้จ้ะ
บรรพบุรุษเนาะ
ทำมาเป็นปัญญาไหม
ทำอยู่กันนี้ อาชีพดังอาชีพเดิมก็ทำอยู่กันนี้ก็เลยต้องทำกัน
ขึ้นมานานเนี่ย
อย่าได้ทุกปีก็นะ
เออ
หลักรุ่นอะไร
อืม ตั้งเล็ก อยู่โรงเรียนนู้ แต่ก่อนนู้
อืม
เรียนแต่ไม่ถึงไม่บอกไม่บอกดี
อืมไม่บอกที่
ไม่อย่าได้รีบแหวนขึ้นนะ
ขึ้นมาขึ้นมานานเนี่ย
อย่าได้ทุกปีก็นะ
เออ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นมรดกตกทอดมายังรุ่นสู่รุ่น คุณลุงเอียดเล่าว่า การทำอาชีพน้ำตาลโตนดนั้นถือเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก
เหนื่อย เหนื่อยกันมันต้องทน เพราะว่ามันไม่รู้ไอ้ ทำไมเลย ขึ้นตาลนี่คือปั๊บจะไม่บายก็ชุด แต่ว่าคุกคายเลยปะนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ก็ ไปเด็กว่าเคย
ความเพียรพยายามของชาวบ้านที่จะหาน้ำตาลโตนดเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างไม่หยุดยั้งนั้น มีกรรมวิธีการทำหลายต่อหลายขั้นตอนเพื่อให้ได้มาซึ่งน้ำตาลโตนดเพียงแค่หนึ่งปี๊บเท่านั้น
ก็ก็เลยก็ อ้าวไม่ไปก่อนมาขาดองค์ มาขาดกับนั้นนะอยากขึ้นไป นั่นขั้นแรก แหละตอนนี้เดี๋ยวว่า มันออกว่วงนะ มันออกไอ้จอดอกมันก็เรียกจอดอกมัน เอาไม้ไปมาถึงป่าก็ปั๊บก็ขึ้นไปหยับ หยับก็ประมาณเจ็ดวัน ถึงก็หยุดหยับไปสองวัน หยุดหยับช่วงวันก็แช่ดิ ตอนแช่ก็ที่เขามัดเข้าไปนั่น อ่า มันมัดมัดมันอยู่มันอยู่กันคนละข้อมือใช่ไหมถึงก็เอามามัดรวมถึงก็ เอาน้ำไปแช่ น้ำผสมกับดินเหนียว เอาไปแช่ แช่ก็ สามคืน สามคืนก็ ลงจากก็ทอด ทอดแล้ววันเย็นก็ปาดแหลมมันออกน้ำมา มันออกน้ำมามันตก ก็ช่วงสามวันก็เอากระบอกขึ้นไปโชว์ได้ เอาน้ำตาล เลี้ยวเนี่ย น้ำตาลสดนี่ไปต้ม ต้มก็ ฐานนั้นก็ประมาณสามชั่วโมง โดยเป็นน้ำผึ้งในฐานนั้นก็มันไม่ไม่ถึงครึ่งปี สามตา สามตามันจะได้ปีบ
สิ่งเหล่านี้หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องง่าย ซึ่งหลายคนก็สามารถทำได้ แต่แท้ที่จริงแล้วคนที่มีใจรักในอาชีพนี้เท่านั้น จึงจะทำน้ำตาลโตนดที่มีคุณภาพออกมาสู่ผู้บริโภคได้ นี่เป็นวิถีชีวิตของคนตำบลป่าขาดแห่งนี้ ที่เป็นมรดกทางสังคมมาอย่างยาวนาน ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยได้มีความภาคภูมิใจว่ามรดกอย่างหนึ่งของคนไทยได้สร้างมานับร้อยปีนั้น ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และยังคงสืบต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานตราบนานเท่านาน